อาโลสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับผมทรง Bonmecom2 จัดให้อีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับเซตเมาส์คีย์บอร์ดนะครับจากทาง BOSSTON นะครับ ชื่อรุ่นว่า G หนึ่งพันหกร้อย สองจุดสี่ G Wireless Keyboard and Mouse นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นี่เป็นเซตเมาส์และคีย์บอร์ด และที่สำคัญเป็นแบบ Wireless สองจุดสี่ GHz ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาสำหรับเซตเมาส์คีย์บอร์ดเซตนี้นะฮะ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยคุ้มมากๆนะฮะ เป็นเซตเมาส์คีย์บอร์ดที่จะเอาไปใช้งาน indoor หรือว่า outdoor ก็ได้ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่คนทำงานสาย โอ บี หรือว่าคนทำงาน outdoor นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำงาน media ด้านต่างๆนะฮะ หรือจะเอาไปทำงานในออฟฟิศนะครับ indoor ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเมาส์ที่เป็น wireless สองจุดสี่ GHz และคีย์บอร์ดที่เป็น wireless เช่นเดียวกัน ทั้งสองตัวนี้จะทำงานผ่าน transmitter แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะไปดูข้างในกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะฮะ ตรงนี้เนี่ยสเปคนะครับ แป้นพิมพ์เนี่ยเป็นแบบ สองจุดสี่ GHz Wireless ด้วยนะครับ แล้วก็ระยะรับสัญญาณเนี่ยอยู่ที่ สิบ เมตรกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็คือเยอะมากๆนะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยสี่ ปุ่มบวก หก ปุ่มนะฮะใช้ได้กับระบบปฏิบัติการทั้ง Windows โอ เอส และ Mac โอ เอส นะครับ เมาส์เนี่ยก็เป็น Wireless แบบ สองจุดสี่ GHz เช่นเดียวกันนะครับ และ ดี พี ไอ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน ดี พี ไอ เลยทีเดียว และก็มีระยะรับสัญญาณเนี่ยอยู่ที่ สิบ เมตร เช่นเดียวกับคีย์บอร์ดเลยนะครับ รวมไปถึงตัววัสดุเนี่ยนะครับ เป็นวัสดุพลาสติกที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็มี Unique Power Saving Technology นะฮะ ช่วยประหยัดพลังงานนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้กดคีย์บอร์ดสัก ห้า นาทีหรือ สิบ นาที หรือว่าเมาส์เนี่ยไม่ได้กด ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีเนี่ย เมาส์และคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับ จะประหยัดพลังงานไปเองนะครับ พอเราขยับหรือว่าเรากดเนี่ยมันก็จะกลับมาใช้งานได้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ lifetime เนี่ยนะครับ อยู่ได้ หนึ่ง ปีกับอีก สาม เดือนนะครับ หรือราวๆ สิบห้า เดือนนั่นเองนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ข้างหน้ากล่องว่าเขาเขียนอะไรบ้างนะครับ นี่ฮะ หน้าตา BOSSTON ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามมากๆนะ นะ อันนี้ก็จะเป็นสรรพคุณที่เขาเขียนนะครับ สองจุดสี่ จี นะครับ หนึ่งพัน ดี พี ไอ นะครับ สิบห้า month battery life นะครับ แล้วก็ สิบ เอ็ม wireless transmission นะครับ ก็คือตัวส่งสัญญาณเนี่ยนะครับ ห่างจากตัวสัญญาณเนี่ยได้ สิบ เมตร ถือว่าเยอะมากๆนะครับ นี่แล้วก็เขียนฝั่งซ้ายนี่ฮะ G หนึ่งพันหกร้อย สองจุดสี่ wireless นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพวกสรรพคุณต่างๆนะครับ ที่เราได้เห็นกันไปนะฮะ อ่า แล้วก็จะเป็นตัว BOSSTON G หนึ่งพันหกร้อย ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีคีย์บอร์ด มีเมาส์ แล้วก็มีตัว transmitter นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเซตนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีถ่านมาให้นะครับ ทั้งสองตัวนี้ต้องใช้ถ่าน สาม เอ นะครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยใช้ สาม เอ สอง ก้อน ตัวเมาส์เนี่ยใช้ สาม เอ หนึ่ง ก้อนนะครับ ก็ในกล่องเนี่ยไม่ได้มีแถมมาให้นะครับ ต้องซื้อมาเผื่อไว้ใช้งานนะ โอเค ตัวกล่องเป็นอย่างนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองเปิดกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน วิธีการเปิดก็ง่ายมาก ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยคือผมแนะนำให้ท่านเปิดดีๆนะ ปกติแล้วบางคนอาจจะแบบฉีกกระชากเลย แต่ตัวเนี้ยผมว่าถ้าเกิดคุณเอาไปใช้งานข้างนอกเนี่ยนะครับ มันสามารถเป็นเคสดีๆได้อันหนึ่งเลยนะสำหรับตัวกล่องพลาสติกมันนะครับ อ่ะ เนี่ยคุณก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะดูโล่งๆนะครับแบบนี้เลย ผมถึงได้บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ฉีกกระชากกล่องเนี่ยนะครับ เวลาคุณใช้งานอยู่บ้านอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วคุณต้องการที่จะเอาอันนี้เอาไปใช้ออกข้างนอกสถานที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ โอ บี ข้างนอกสถานที่เป็นตากล้องหรือเป็นอะไรก็ตามที่จะต้องใช้เมาส์คีย์บอร์ดนอกสถานที่ที่เป็น wireless เนี่ยนะครับ เราพอเราจะเคลื่อนย้ายอะไรเงี้ย เราก็สามารถเอาตัวคีย์บอร์ดตัวเมาส์กลับเข้ามาในกล่องได้นะครับ แล้วก็นี่มีแผ่นกันฝุ่นให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเอาทั้งสองตัวออกมาก่อนเลยนะฮะ อ่า อันนี้ก็เก็บไว้ดีๆนะครับ คืออันนี้ได้ใช้งานแน่นอนนะครับ พอเราไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดแล้วเราก็สามารถเอามาแปะกลับคืนที่เดิมได้นะครับ อ่า และนี่ก็คือหน้าตาอุปกรณ์ข้างในนะครับของตัว BOSSTON G หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวใหญ่กันก่อนเลยนะครับ ตัวใหญ่กันก่อนเลยก็คือในส่วนของคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเนี่ยก็ฮะ ก็เป็นคีย์บอร์ดไซส์มาตรฐานนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของการโชว์พวก Num Lock Caps Lock อะไรต่างๆนานานะครับ อ่า แล้วก็ทรงเนี่ยก็จะเป็นทรงแบบคีย์บอร์ดมาตรฐานปกติทั่วไปนะฮะ แบบนี้ แล้วก็ปุ่มเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม linear แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ข้างๆนะครับ ข้างๆก็จะเป็นแบนๆบางๆเนี้ย คือคีย์บอร์ดเนี่ยมีความบางที่แบบค่อนข้างบางเลยนะฮะ ให้ดูข้างๆอย่างนี้ บางมากนะครับ พอๆกับคีย์บอร์ดของทาง Apple เลยนะครับ ก็คือบางมากๆนะครับ อ่า แล้วก็พลาสติกเป็นพลาสติกแบบปกตินะครับ ทั่วไป ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่ได้ถึงขั้นแข็งแรงมาก แล้วก็ไม่ได้แบบเป็นพลาสติกที่แบบก๊องแก๊งอะไรขนาดนั้นนะ ส่วนตัวก็คือโอเคกับค่าตัวมันละนะครับ ค่าตัวเนี้ยผมยังไม่ได้บอกนะ แต่บอกเลยว่ามันคุ้มกับสิ่งที่คุณได้ไปมากๆนะครับผม อ่ะ ด้านหน้ามีโลโก้ BOSSTON ตรงนี้ฮะ ด้านหลังครับ นี่คือช่องนะครับในการที่จะใส่ถ่าน สาม เอ นะครับ แล้วก็เงี้ยขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ใช้ สาม เอ ทั้งหมด สอง ก้อนนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของคีย์บอร์ดเนี่ยก็คือมีแค่ที่ใส่ถ่านเท่านั้นนะครับ ตัว transmitter เนี่ยจะอยู่ที่เมาส์นะครับ ก็คือ transmitter ตัวเดียวใช้ได้ทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดนะครับ คือสะดวกสบายสุดๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ สาม เอ สอง ก้อนนะ อย่าลืมซื้อมาใส่กันด้วยนะครับ โอเค ปิดไปก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้คือตัวคีย์บอร์ดนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของตัวเมาส์กันบ้างนะครับ เมาส์เนี่ยจะเป็นทรงแบบทรงแบนราบนะครับ ทรงแบนราบเลยเนาะ แล้วก็มีโลโก้ BOSSTON ตรงนี้นะครับ นี่เมาส์จะเป็นทรงเล็กๆนี้ฮะ ก็ถ้าเป็นคนมือใหญ่ก็อาจจะ เล็กไปหน่อยนะครับ อาจจะเล็กไปหน่อย แต่ว่าเวลาใช้งานเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะ ผมเป็นคนที่มือใหญ่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าแบบเต็มมืออ่ะมันก็ดูเล็กนะครับ ปุ๊กปิ๊กดี แต่ถ้าเกิดว่าใช้งานจริงอ่ะมันก็ไม่ได้ยากนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่เซตที่เอาไว้เล่นเกมเนาะ มันเป็นเซตที่เอาไว้ทำงาน แล้วก็ผมว่ามันมันสำหรับคนทำงาน outdoor มากๆนะครับ ด้วยความเป็น wireless ด้วยความที่ทุกอย่างมันเล็กและเบาเนี่ยนะครับ ผมว่าทำงานนอกบ้านอ่ะโอเคเลยนะครับ อันนี้คือทางข้างใต้นะครับ อ่า ถ้าเกิดใช้งานจริงก็เนี่ยผมว่ามันก็ใช้ได้นะ เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าจับยากเลยขนาดนั้นนะครับสำหรับคนที่แบบคิดว่าจะซื้อไปเนาะไม่ได้จับยากเลยนะครับ แล้วก็ feeling การกดก็ถือว่าดีนะ ไม่ได้แย่เลยนะครับ อืมไม่ได้แย่เลย วัสดุก็โอเค น้ำหนักก็เบาใช้ได้นะครับ ทีนี้วิธีการเปิดเอา transmitter ออกมาจากตัวเมาส์นะครับ นี่ transmitter มันจะอยู่ตรงนี้นะ ไม่ใช่เห็นแบบรูตัวเนี้ยนะครับ เห็นรูตัวเนี้ย คนที่ใช้ครั้งแรกอะ่ะ เห็นรูตรงนี้ก็เอาเล็บจิกแล้วก็ดึงขึ้นพังนะครับ พังนะบอกก่อน วิธีการเปิดที่ถูกต้องนะครับ ก็คือจับอย่างนี้สไลด์ลงกึ๊กนี่นะครับมันเป็นแบบสไลด์นะครับไม่ใช่แบบดึง ก็นี่ก็จะเจอนะครับที่ใส่ถ่าน สาม เอ หนึ่งก้อนนะครับนี่ตรงนี้แล้วก็อันนี้จะเป็น transmitter แล้วก็เอาเล็บเนี่ยแงะขึ้นมานะครับนี่ transmitter ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่าเวลาเราใช้เสร็จเราก็แค่เอากลับคืนครับนี่แค่นี้แล้วก็ทำการปิดแล้วก็สไลด์ขึ้นคืนแค่นี้เองนะครับไม่ยากเลยนะคงไม่ได้ test นะครับไม่ได้ test ให้ดูว่าว่าเป็นยังไงเพราะว่าเซตนี้เนี่ยนะครับไม่มีไฟ อาร์ จี บี มาให้นะทุกคนก็จะเป็นเซตเมาส์คีย์บอร์ดสำหรับคนที่เอาไปใช้งานแบบจริงๆเนาะแล้วก็ผมส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเอาไปใช้งาน outdoor นี่คือตอบโจทย์มากๆ ในส่วนของเมาส์เนี่ยก็ไม่สามารถปรับ ดี พี ไอ ได้นะครับ ดี พี ไอ เนี่ยจะล็อกมาที่ หนึ่งพัน ดี พี ไอ เลยนะฮะซึ่งที่ผมบอกว่ามันคุ้มมากๆเลยเพราะว่าเจ้าตัว BOSTON G หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยนะครับราคาสุทธิอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับซึ่งราคานี้เนี่ยที่ Bonmecom ทู เท่านั้นนะฮะบอกเลยว่าราคานี้ราคาดีมากๆสำหรับเซ็ตเมาส์คีย์บอร์ดตรงนี้ใครที่กำลังนะฮะหาเมาส์คีย์บอร์ดที่สามารถพกพาได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่า BOSTON G หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คุณมากๆ และผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าเซ็ตเมาส์คีย์บอร์ดเซตเนี้ยเหมาะสำหรับทำงานโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็น indoor นั่งออฟฟิศต่างๆ หรือจะเป็น outdoor นะครับ พี พี โอ บี พี่ๆที่ทำ live stream นะครับหรือว่าพี่ๆที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน media ที่ทำงานร่วมกับเมาส์และคีย์บอร์ดเนี่ยแล้วต้องการที่จะมีเมาส์คีย์บอร์ดที่เป็น wireless ราคาถูกใช้งานดีไม่ยุ่งยากในการพกพาเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า BOSTON G หนึ่งพันหกร้อย ตอบโจทย์มากๆนะครับและ BOSTON G หนึ่งพันหกร้อย มีขายที่ Bonmecom ทู แล้วนะครับก็สามารถจับจองได้ทุกช่องทางของ Bonmecom ทู เลยนะครับราคาย้ำอีกที หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ราคานี้ที่ Bonmecom ทู เท่านั้น ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวนะครับ BOSSTON G หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมทรง Bonmecom2 วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Bonmecom2 ครับ